ครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมก็มาตามต่ออ่าแนวทางของคุณพ่อฉลองครับคือป๋าหลองครับท่านผู้ชมอ่าในงวดที่ผ่านมาป๋าหลองเพิ่นก็ฟันธงเลยว่าศูนย์มาแน่คือบนล่างครับอ่าศูนย์ก็มาอีหลีครับท่านผู้ชมครับอ่าสำหรับงวดนี้เนาะครับเดี๋ยวมาฟังแนวทางของอ่าป๋าฉลองนำกันครับว่าป๋าสิให้เป็นแนวทางตัวใดครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ครับ
เอฟ ซี หลายๆคนเนาะหลายๆท่านหลายๆจังหวัด
ครับ
ก็มาพบกันเช่นเคยป้าร้องเนาะ
ครับ
อ่าแม่นบ่แม่นบ่ว่ากันเด้อมีแนวทางมาให้คิดอยู่ครับก็คิดต่างคนต่างคิดเนาะ
ครับ
อาจจะถือบ่ถือก็บ่ต้องว่ากัน แต่ว่าป๋ามีแนวทางให้อยู่ครับ
ครับ ครับสำหรับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันท้ายๆคลิป
ครับสำหรับงวดนี้เนาะพ่อ
ครับสำหรับวันนี้ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับหกห้าครับ
ครับมื้อนี้มาเล่นอยู่วัดบ่พ่อ
อันนี้มานั่งนอนเล่นอยู่วัดมันเย็น
อ๋อครับครับ
<laughs> อะไรครับเป็นมรรคทายกน้ำ
อ๋อครับครับ
ครับเป็นมรรคทายกน้ำก็เลยมาอยู่ในวัด
ผม ผม ผมไปหาพ่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ครับ
แม่บอกว่าพ่อมาเล่นนอนเล่นอยู่วัดผมก็เลยตามมาครับ
อ่า
ครับอันนี้งวดที่ผ่านมาพ่อให้ฟันธงเลขศูนย์เนาะ
อ่า มันมันมันฝันความฝันมันสูงกับสี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าพ่อก็เคยเกริ่นๆอยู่ว่าอาจจะมีหกมาอยู่บ่แต่ว่าก็มันก็ความแต่ละคนก็คิดบ่คือกันความฝันนั่นน่ะ
ครับ
ลงก็คือสี่จังซี่นะ
ครับ
คนตายจะได้กระสุนอยู่แล้ว
ครับก็มาอีหลีเนาะพ่อเนาะศูนย์
อ่ามามาศูนย์ครับ
ครับแต่พ่อก็เว้าเกินๆว่าน่าสิมาศูนย์หก
อ่ากับบ่แน่นะก็ว่าหกบ่ได้ลงอ่าอาจสิมาหกบ่อย่าเพิ่มโกหกนะนะ
แต่บ่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ครับ ครับก็เว้าในคลิปอยู่เนาะพ่อ
แมน
ครับอ่าแล้วสำหรับงวดนี้อ่าพ่อมีแนวทางอิหยังให้ท่านผู้ชมนำแหน่ครับ
งวดนี้งวดนี้ก็เกี่ยวกับหลวงพี่มีอีกแหละครับ พี่น้องวัดบนทองหลวง
ครับครับ
ไอ้ฝันว่าเรามาบอกว่าถือเลขรางวัลไอ้รางวัลที่ห้า
ฝัน ครับ
เราเรียกว่าโยมเราว่าไปเอาเงินแม่เงินกองอยู่หันมาสั่นผมก็ไปไปเปิดผาขาวมาออกมีแต่แบงค์ยี่สิบเต็มเลย
ครับ
แล้วก็หอบหอบแบงค์ยี่สิบนั่นขึ้นมาไว้ปรากฏว่าเขาว่าอยู่ในผานี่ตรงนี้เนี่ยสามแสน
ครับ
วันนี้ยังรัฐบาลมันในธนาคารมันจ่ายอยู่เจ็ดแสน
ครับครับ
คือว่าพ่อก็ดีใจว่ามีเงินล้านหนึ่งตอนนี้คือดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างสีหน้าฝันนะ
อืม ครับครับ
แต่ว่าคันแปลเป็นเลขก็บางคนก็แปลแม่นความฝันของพ่อเนาะแต่ว่าพอพอพอตีไปเป็นห้าสองศูนย์หกสองศูนย์สินะครับ
ครับครับ อ๋อครับครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตัดเอา
อืม แมนอันนี้บ่บ่บ่ได้บ่ได้เชิญชวนให้เชื่อนะครับ
อืม
อันนี้เป็นแบบ
ครับ แนวทาง
ให้ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะครับ คือให้ให้เป็นแนวทางท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกๆจังหวัดที่ได้เบิ่งคลิปผมก็ผมบ่ได้เชิญชวนให้ซื้อ
ครับ
ทางที่ดีก็คือรัฐบาลนั่นแหละครับ
ครับครับอ่าก็คือพ่อฝันแค่สั้นๆเนาะครับ
ครับครับสั้นๆสั้นๆสั้นๆฝันเมื่อคืนนี่ครับ
ฝันฝันมื้อใดครับพ่อ อืมฝันเมื่อคืนนี้ครับก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ฝันเมื่อคืน อ่า แม่นแม่นแต่ว่าก็ผมกับหลวงพี่มี่จักเป็นหยังกันบ่ได้เป็นญาติกันเด้แต่ว่า
ครับ ฝันเห็นเพิ่น
ฝันย่ำใดก็มีแต่เกี่ยวแต่ก็เล่าแต่ว่าลวกเรียกกันว่าไกลๆเคียงกันนั่นแหละ
ครับ ครับไอ้ฝันเห็นพระไอ้พ่อไอ้หลวงพี่มีนี่เพิ่นอายุเท่าใดครับ
หลวงพี่มี่หลวงพี่อายุกี่ปีครับ อายุ ห้าสิบ
อ๋อ
มันก็มันก็มันก็ตรงนี้นี่แหละครับมันก็
ครับครับ
คือให้ให้จับเอานะ
อ๋อก็ตรงครับไอ้ตัวเลขที่พ่อตีให้อยู่แล้วเนาะครับ
ครับ ที่จริงนะผมต้องเขียนเป็นสองเป็นศูนย์เป็นห้าเป็นหกให้เขาไปเอาแต่ว่าเดี๋ยวเลยเลี่ยงให้เลยนะครับ
ครับครับ อ๋ออันนี้อันนี้คือ
เลยเลี่ยงให้เลี่ยงให้ไปก่อน
ครับ
ค่อยสลับเอานะครับ
อันนี้คือที่อ่าพ่อตีให้
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีสองศูนย์ห้าศูนย์หกห้าเนาะครับ
แมนครับผม
อ่าส่วนตัวเลขสามตัวก็มี ห้าสองศูนย์
แมนครับ
หกศูนย์ห้าเนาะครับ
แมนครับ
อืมก็คือพ่อ ตีให้โดยรวมออกมาเรียบร้อยแล้ว
แมนครับ
ครับก็คือทางอายุของพระที่ฟที่คุณพ่อฝันเห็นเนาะครับ
ครับแมนอยู่นี่นี่สมมติว่าเฮาเฮา บอกภาษาไต้ได้บ่ฝากเพื่อถึงฝากไต้เนี่ยได้บ่
อ๋อหมู่ที่อยู่ภาคใต้ถ้าเบิ่งไว้บ่พ่อเออได้ได้ได้พ่อ
อ่าอ่า เนี่ยที่ที่ที่ฝากเพิ่นหน้า
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางพี่นะพ่อไอ้มันย้อนแสง
อ่า
เออทางนี้สิชัดกว่าครับครับผม
อ่าสวัสดีครับคนใต้ทุกคนเนาะเนี่ยเบอร์เบอร์ที่ผมฟันนะ
ครับ ครับ
แม่นไม่แม่นอย่าว่ากัน
ครับ
เบอร์นี้ถ้าว่าใครเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็น เอฟ ซี ของเคยเขยอีสานใต้นะครับ
ครับ
แนวทางนี้เป็นแนวทางที่คิดความคิดนะครับนะ ผมคิดว่าทูบไม่ทูบไม่ว่ากันนะครับก็ให้ดำเนินไปตามนี้แหละ
ครับ ครับ
ให้แยกออกไปตัวไหนเป็นตัวไหนก็ แล้วแต่ฐาน ที่ไปจับเอาเอง
ครับ
นะครับผมกับคนอีสานแต่ว่าไปอยู่ใต้นั่น
ครับอ๋อก็คือ
พอได้
เป็นสื่อให้ผมเป็นสื่อกลางให้กับเพื่อนที่อยู่ทางภาคใต้
ทางใต้ครับผมทางใต้ทางใต้เขาต้องได้ดูคลิปเราอยู่แหละบางบางท่านนะนะ
ครับ ครับครับ
อ่าได้ดูคลิปคลิปเราบ้างก็ฝากให้เป็นแนวทาง
ครับเพื่อจำไอ้ อ่าป๋าร้องได้ครับ
ป้าร้องอ่าครับผม
อันนี้คือความฝันของป๋าเนาะครับ
ความฝันครับความฝัน
ครับ อืมกับบ่แน่เด้อเนาะครับ
ครับมันกับพวกนี้ครับแต่ว่าขันแม่นก็ ป้าก็ซื้อเองคือว่านั่นแหละบางคนเขาสิบอกนะไอ้คนคนที่ไม่ชอบเขาก็มีคนที่ชอบดูเขาก็ดูไปก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่ากันนะ
ครับ ครับ ก็เป็นแนวทางให้เพิ่นเนาะครับ
เป็นแนวทางเฉยๆครับผมถูก
ครับ แต่ฝันฝันแบบนี้นี่คือพ่อฝันว่าถูกลอตเตอรี่เนาะครับ
ถูกลอตเตอรี่วันที่ห้า
รางวัลที่ห้าแต่
อ่า
รางวัลที่ห้าคือได้หลายแท้พ่อ
การเดินที่เขาจะมามันขึ้นได้หลายก็จะมันผิดปกติอยู่เนี่ย
ครับ อ่าก็คือรวมแล้วมันได้ล้านหนึ่งเนาะครับ
อ่ะครับที่จริงมันเลยหามสองหมื่น
ครับล้านหนึ่ง หรือว่าสิมีหนึ่งศูนย์อีกตัวหนึ่งพ่อ
ก็ก็บ่แน่ครับก็ให้ให้ให้ไปคิดเอาความฝันนะให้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 แฟนนะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ ครับ
เอฟ ซี นะ
ครับเดี๋ยวพ่อลงหนึ่งศูนย์ไว้กันไว้นำแน่ครับให้เพื่อท่านผู้ชมมัก
เนี่ย โอ้ได้ได้ได้ครับได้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 แป๊บหนึ่งครับ
ครับครับ
ใช่ละปากกาเห่า
ปากกาอยู่ข้างหน้าพ่อ ครับ
ลงเป็นหนังสือเนาะ
ครับ หนึ่งศูนย์อีกตัวหนึ่งนะพ่อ
แต่ว่ามันแต่ว่า ฮะ
ถูกแล้วกันกันไว้ให้เพื่อนนำแน่ครับเพราะว่า
แต่ผมว่ามัน อืมกันไหนจังน้อยเดี๋ยวมัน
พ่อถูก หนึ่งล้านแล้วก็มาเอาเงินมีแต่แบ่งยี่สิบเนาะครับ
อ่า ไม่ได้แบ่งยี่สิบ
สามแสน
สามแสน
ครับ
ยี่สิบล้วนๆเลยแบ่งร้อยว่ามีเลย
สามแสนแล้วก็อีกเจ็ดแสนนี่อยู่ในธนาคาร
อยู่ธนาคารอยู่ทั้งกองสลากพอท่านไปเบิกสินะสมมติว่ามันฝันนะเนาะมันก็บ่คือเรื่องจริงอะเนาะมันฝัน
ครับ ครับ
มันแบบเปรียบเปยแบบคล้ายๆแบบ มันยังเหลืออยู่เจ็ดแสนนั่นสินะ
ครับ แต่ถ้าขั้นตีไปอีกมันสิหลายตัวไปอีกเนาะพ่อเนาะ
ก็แม่นคันตีตีหลายตัวแห้งนะแต่ความ
ครับ ก็คือ
ความคิดของป๋าเองมัก มักหกศูนย์ห้าในใจนะมักศูนย์ห้าหลายกว่า
อ๋อก็ ก็คือ อ่าที่พ่อเขียนให้คือหกศูนย์ห้าเนาะ
ครับครับครับ
ครับที่ก็คือเป็นเลขที่พ่อมัก
ครับ
โอ้ครับครับ
มันก็ถามว่าเท่าไหร่ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคันร้อยเปอร์เซ็นต์คือสองศูนย์
อ๋อสองศูนย์นี่พ่อมักร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย สองศูนย์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมครับครับท่านผู้ชมครับ อ่าก็คือพ่อมักสองศูนย์ครับแล้วก็หกศูนย์ห้าหกศูนย์ห้านี่พ่อบอกว่ามันอ่าก็คือมักมักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
มั่นใจอยู่ อ่าแต่มันแต่มันสามสามตัวมันก็อย่างแน่
ครับแต่สองศูนย์นี่คือพ่อมักร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของพ่อเนาะ
แมนตอนนี้พ่อก็ได้มาส่งไว้แล้วล่ะสองศูนย์ซื้อไว้
ครับ อ๋อซื้อไว้แล้ว
<laughs> ปืนๆไปก่อนครับเดือนรัฐบาล
ครับก็เพิ่งฝันมือมือขึ้นนี่เนาะพ่อเนาะ
มาขึ้นมาขึ้นครับ
ครับ
ที่พอร้านมามันนั่นก็มันบ่ทันมีแนวทางให้มาเว้า
ครับ
ก็ฝันแค่ว่ารถมันชนรถเครื่องนั่นก็มันก็เลขตัวเดียวกันหกห้า หกอืมมันก็เลขตัวเดียวกัน
แม่นแม่น ที่ว่าฝันฝันแรกที่ว่าผมมาหาแล้วพ่อบ่ทันเว้าเฮีย
เออฝันว่าเออรถซื้อมาใหม่แล้วก็ฝันว่าชนต้นไม้
ครับ ก็คือทะเบียนหกห้า
หกห้าหกห้าสี่ห้า
ก็คืออยู่ในอยู่ในนี่อยู่แล้วเนาะ
มันก็อยู่ในนี่อยู่ครับแต่ว่ามันแค่ขาดแค่ศูนย์แค่นั้นเองแต่คันเอาเอาไปสองตัวมันก็มีหกหาอยู่
หกห้าสี่ห้าเนาะสำหรับทะเบียนรถ
อ่ามันก็อยู่ในนี่แหละนี่ครับนี่ มีหกหาอยู่นี่เห็นบ่
ครับครับแต่พอเลือกเอาหกห้ามาให้ท่านผู้ชมเนาะครับ
อ่าให้ผู้ชมครับ
ครับก็เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะครับพ่อ
แมนแมน
ครับอ่างวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าผมก็ขอบคุณอ่าพ่อฉลองหลายๆครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับที่มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง
ขอให้ อ่าขอให้ เอฟ ซี ลำลำเรื่อยๆทุกคนทุกคนเด้อคันถือกะค่อยว่ากันครับบ่ถืออย่าว่ากันเด้อครับพี่น้อง
ครับครับพ่อ
ทั้งใต้ทั้งอีสานนั่นแหละอย่าว่ากัน
ครับ ขอให้โชคดีสู้ทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ครับโชคดีทุกคนมีเงินมีทองลำลำรวยเด้อครับเด้อสาธุ
ครับ